ทนายตั้มไม่ได้หนีตอกกลับแซบสุดอึ้งลั่นคำนี้ถึงพี่อ้อย สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Dun Krasae นะครับโดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกที่กองบังคับการปราบปรามหลังตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีฉ้อโกงที่เจ๊อ้อยเป็นผู้ออกมาแจ้งความกล่าวหาโดยก่อนหน้านี้นะครับทนายตั้มนั้นก็ได้เก็บตัวเงียบมานานเป็นสัปดาห์โดยบอกว่าตนไม่ได้หายไปไหนที่สื่อมวลชนติดต่อไม่ได้เพราะตนเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังถูกสื่อมวลชนสำนักหนึ่งตามไปคุกคามความเป็นส่วนตัวถึงที่บ้านซึ่งตนอยู่บ้านมาตลอดไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศตามที่มีข่าวเงินในบัญชีก็ไม่เคยถอนออกยืนยันในความบริสุทธิ์และวันนี้สมัครใจเข้าพบพนักงานสอบสวนเองไม่ได้มาตามหมายเรียกเพราะรอหมายเรียกมาตลอดตำรวจก็ไม่ออกหมายเรียกสักที แต่เมื่อคืนกลับส่งตำรวจมาตามตนไปถึงร้านสะดวกซื้อตอนเช้าก็ส่งตำรวจมาอีก 2-3 คันรถทั้งที่ตนอยู่บ้านทุกวันเมื่อตนไปคุยเชิญให้เข้าตรวจค้นบ้านได้ไม่จำเป็นต้องมีหมายตำรวจก็ปฏิเสธและเดินทางกลับตนรู้สึกไม่สบายใจจึงมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลเองส่วนที่ก่อนหน้านี้ไม่มีการประสานขอเข้าพบตำรวจเนื่องจากตนเคยทำหนังสือขอให้ตำรวจสอบปากคำผู้กล่าวหาและพยานให้เต็มที่ก่อนเพื่อให้ตำรวจมีเวลาในการดำเนินการเต็มที่โดยตนยังขอให้แยกสอบพยานและบันทึกวิดีโอเป็นหลักฐานไว้ด้วยเพื่อป้องกันการซักซ้อมเตรียมคำให้การแต่ในเมื่อตำรวจตามไปถึงบ้านตนแสดงว่าตำรวจมีเรื่องอยากคุยตนจึงเดินทางมา พร้อมกันนี้ทนายตั้มยังได้ชี้แจงปมเงิน39ล้านบาทค่าว่าจ้างศิลปินจีนมาไทยนั้นความจริงแล้วตรงกันข้ามกับข้อมูลที่มีการนำเสนอมาทุกอย่างเพราะเรื่องจริงคือเจ๊อ้อยได้ไปกดไลค์ IG เฉินคุนซึ่งเป็นดาราจีนคนหนึ่งจากนั้นก็มีบุคคลอ้างเป็นเฉินคุนทักข้อความมาตีสนิทกับเจ๊อ้อยนานนับปีจนเจ๊อ้อยอยากจะให้บุคคลดังกล่าวมาหาที่ไทยและให้ตนช่วยโอนเงินให้อีกฝ่ายเพราะอีกฝ่ายให้โอนเป็นสกุลเงินดิจิทัลแต่ตนไม่เชี่ยวชาญจึงให้น้องอีกคนหนึ่งที่ชื่อนุเป็นคนดำเนินการให้แต่เมื่อโอนเงินให้อีกฝ่ายไปแล้วอีกฝ่ายกลับไม่ยอมมาและให้โอนเงินเพิ่มเป็นค่าบอดี้การ์ดตนเริ่มเอะใจว่าอาจจะเป็นสแกมเมอร์แต่เจ๊อ้อยยืนยันจะให้โอนอีกตนจึงต้องยอมโอนแต่อีกฝ่ายก็ยังไม่มาตนลองไปสืบค้นข้อมูลขอเบอร์จากผู้จัดการดาราชื่อดังของไทยเพื่อประสานงานกับผู้ประสานงานศิลปินจีนก็ได้รับข้อมูลว่าไม่น่าจะใช่เฉินคุนตัวจริงเพราะปกติดาราจีนจะไม่มีการทักข้อความหาแฟนคลับลักษณะนี้และช่วงเวลาที่พูดคุยกันเฉินคุนกำลังฝึกสมาธิอยู่ในป่าตนจึงพยายามจะให้เจ๊อ้อยพูดคุยกับผู้ประสานงานดาราจีนคนดังกล่าวเพื่อให้เชื่อว่าที่คุยกันนั้นเป็นสแกมเมอร์ไม่ใช่เฉินคุนจริงๆแต่เจ๊อ้อยก็ไม่เชื่อตนก็ไม่อยากยุ่งแล้วเจ๊อ้อยจึงไปคุยกันเองและโอนเงินเพิ่มให้อีก ส่วนปมเงิน 71 ล้านบาท ยังยืนยันในคำเดิมว่าเป็นเงินที่ได้มาโดยเสน่หา คือได้รับโดยไม่มีสัญญาผูกมัดผูกพัน และหลังสอบปากคำผู้กล่าวหามาหลายวัน ก็เชื่อว่าเรื่องนี้ตำรวจน่าจะพอรู้แล้วว่าข้อเท็จจริงคืออะไร สอดคล้องกันหรือไม่กับหลักฐานที่มี ส่วนเรื่องค่าออกแบบต่างๆนั้น จะเป็นการฉ้อโกงได้อย่างไร ในเมื่อตนรับงานมาก็ทำใบเสนอราคาและส่งมอบงานทุกโครงการตามสัญญาครบถ้วน ส่วนกรณีรถที่บอกว่าตนนำไปเข้าไฟแนนซ์และนำไปปล่อยเช่าให้กลุ่มทุนจีนสีเทานั้น ก็ไม่เป็นความจริง สามารถตรวจสอบเล่มทะเบียนรถได้ว่ารถคันดังกล่าวเป็นชื่อของเจ๊อ้อยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ตนจะนำไปเข้าไฟแนนซ์และให้ชาวจีนเช่าได้อย่างไร และตลอดเวลาที่ใช้รถคันดังกล่าวก็มีภรรยาของตนประกบติดกับเจ๊อ้อยมาตลอด อีกทั้งตนก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินขนาดต้องเอาไปให้กลุ่มทุนจีนเทาเช่า เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามาพบตำรวจในวันนี้ พร้อมจะเผชิญหน้ากับเจ๊อ้อยหรือไม่ ทนายตั้มบอกว่ายังไม่พร้อมคุยไม่รู้จะคุยอะไร วันนี้แค่อยากมาพบตำรวจเท่านั้น เดี๋ยวเราไปฟังเสียงทนายตั้มกันนะครับ
อย่างที่ผมบอกเลยครับนะผมเคยบอกว่าผมยืนยันหนักแน่นยังไงผมรู้ว่าสังคมไม่เชื่อหรอกใครจะโอนเงินให้71ล้านแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนลองไปดูในที่รายการของช่องสนธินะครับสนธิทอล์กตัดมานะอันนี้ก็คือก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าพี่สนธิเนี่ยเขาอยากจะเล่นงานผมอยู่แล้วเขาก็คงจะไม่ชอบใจนะครับแต่ไปดูที่เขาตัดมาสิครับอ๋อถ้าเกิดทนายตั้มมาขอโทษอ่ะนะจะยกให้ก็ได้นะเอาแค่ไอ้ตรงเนี้ยนะ เราก็พอที่จะเดากันออกแล้วไหมล่ะนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าเขาก็คงจะไม่เอาอะไรที่เป็นประโยชน์กับผมมาออกมากหรอกนะแต่ว่าแค่นี้มันยังหลุดออกมาเลย
เรื่องนี้เราจะคืนไหม
ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดผมไปฉ้อโกงนะครับนะถ้าไปหลอกลวงเขาผมก็พร้อมที่จะคืนนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะนะ
ถึงจะเสน่หาเนี่ยเมื่อมีการโอนให้กันเนี่ยเราต้องเสียภาษีไหม
ต้องเสียอยู่แล้วครับถูกต้องแล้วครับเสียภาษี
ครับ
5% คือตอนนี้มันเป็นคดีความอยู่พี่เป็นคดีความอยู่นะเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องคืนหรือไม่ต้องคืนฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องมีการเรียกเก็บแต่ผมมีการแจ้งไปหมดแล้วครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะครับ
ปี
อย่างที่ทนายบอกว่า3คนที่จะไม่แตะ แต่สุดท้ายคือได้แตะกับคนแรกแล้วเนี่ย
ผมสองแล้วครับนะเคยแตะพี่ชูวิทย์แล้วนะครับแล้วก็มาแตะพี่สนธิแล้ว
ค่ะ กรณีเนี้ย
ใช่ก็มันก็เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะผมก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะผมก็เข้าใจว่าคนไม่เชื่อนะแต่ว่า ให้เชื่อในหลักฐานแล้วกันนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละให้คนเชื่อเอาพูดตรงๆนะเพราะมันเป็นเงินก้อนค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกครับเขามีเงินเป็นหมื่นล้านครับนะกับไอ้เงินหลัก10 ล้านที่จะ เอาง่ายๆนะเขาพา ลงเด็กครูทั้งโรงเรียนอะไปเที่ยวก็หมดหลายล้านนะครับต้องไม่มีต่ำกว่า 4-5 ล้านอะนะครับแล้วไม่ใช่รอบเดียวปีหนึ่งก็ต้องหลายครั้ง นะครับคือเหมือนก็เอาแค่เอาดอกเบี้ยมาให้ ดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเท่านั้นเอง
ก็คือยืนยันว่าเขามีเงินเป็นหมื่นล้านไม่ใช่แค่ 5,700 ล้านที่ถูก
เอาไม่ใช่ครับเขาได้ double ด้วยครับ
เป็น double ด้วย
double ครับได้ double เลยครับ
มันก็เหมือนกับว่าเงินเขาออกมาเนี่ยเป็นเหมือนเงิน entertain ความสุขเขาอยากให้ใครก็คือ
มันคือเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะให้ใครหรืออะไรยังไงอะครับ นะแต่คือที่ผม
วันนี้ทนายตั้มจะรอ เจอหน้ากับเจ๊อ้อยเลยไหมคะ
ยังอะครับ
ยังไม่พร้อมเจอ
ยังไม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรตอนนี้เพราะผมก็รู้ว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเปล่าประโยชน์ที่จะไปคุยในช่วงนี้วันนี้ผมมาก็แค่อยากจะมาหาเนี่ยแหละหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเรื่องนี้นะว่าผมพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลหลักฐานผมก็พร้อมแล้วนะไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าบ้านผมหรอกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะที่มาเฝ้าอะครับ2 คนน่ะ ไม่ใช่2 คนนะ6 คนนะผมเข้าไปคุยกับ2 คันนะครับนะจะเข้าตอนกี่โมงครับพอดีผมจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียน นะถามเลยเขาก็บอกอ๋อเปล่า นะไม่ได้มาอะไรเราไปอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นตำรวจกองปราบเนี่ยแหละนะถ่าย
เห็นอยู่ว่าซุ่มเห็นอยู่ว่าซุ่มอยู่เลยเดิน
เห็นผมเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปคุย2 คันแต่มา3 คัน
เพราะว่าไม่ต้องมาแอบหรอก
ไม่ต้องแอบครับไม่ต้องแอบคือผมก็บอกเขาเลยว่าผมอยู่บ้านนะผมไม่ได้หนีไปไหนถ้าพี่อยากจะมาเข้ามาค้นไม่ต้องไปรอหมายศาลพี่มาได้เลย ผมพร้อมเนี่ยผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่ว่า รีบๆหน่อยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปส่งลูกไปโรงเรียน
ทนายตั้มคะที่ผ่านมาเห็นว่ามีทนายคนอื่นๆเนี่ยออกมาพูดถึงทนายตั้มกันหมดเลยได้ติดตามหรือว่าได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหม นะ ก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องนึงเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไม่อยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้ นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน
ในไลน์กลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลชน
ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับ นะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกให้ คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ
ถามนิดนึงภาพที่เราไปเที่ยวที่ปารีสฝรั่งเศสนะที่กินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตแบบตรงนั้นตกลงนี่พี่อ้อยเป็นคนจ่ายก็พอ
ใช่ครับถ้าเกิดใครไปย้อนบทสัมภาษณ์ตอนผมโดนทัวร์ชูวิทย์นะครับตอนนั้นนะพี่อ้อยเขาก็เป็นคนมาบอกเองว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำสีเทานะไอการบิน business class หรือไปอยู่ที่นู่นฟรีๆเนี่ยเขาเป็นคนออกให้หมดนะแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะไปพูดอะไรเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่พอใจผมอาจจะไปพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้นะแต่ว่าวันนั้นเขาพูดแบบนี้นะก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วกันว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับ
ที่เราคุยกับพี่อ้อยครั้งล่าสุดตอนไหน นานหรือยัง
นานแล้วครับนานแล้วนานจำไม่ได้แล้ว
พี่ตั้มครับ สรุปแล้วเงิน71 ล้านจริงๆแล้วมันมีการทำธุรกิจร่วมกันหรือว่ามันเป็นให้
ตามที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปวันแรกวันยังไงก็คืออย่างนั้นครับ
ยังไงครับ หาเลยคะคือตอนนี้ยังไงศาล
คืออย่างนี้อย่าไปพูดผมอาจจะใช้คำกฎหมายนะครับว่าเป็นเสน่หาแต่มันไม่ใช่เสน่หาแบบคนรักกันนะเสน่หาในที่นี้มันเป็นคำกฎหมายแต่ก็คือการให้โดยที่ไม่มีข้อผูกพันนั่นแหละนะครับ
ทนายตั้มครับ
เมื่อกี้ทนายตั้มบอกว่าพูดถึงเรื่อง
เดี๋ยวขอคนอื่นเลยครับอ้วนดาวแปดแฉกผมไม่ให้สัมภาษณ์นะ เอาคนอื่นเลย โอเค
ฝากอะไรถึงพี่สนธิบ้าง
ไม่ฝากครับไม่ฝากถึงพี่สนธิ
พี่สนธิก็จัดมาให้อย่างนี้ยังไม่
ก็จัดมาเลยครับนะก็จัดอยู่แล้ว
ฟ้องกลับป่ะ ฟ้องกลับไหม
คืออย่างนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปดีกว่านะ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันมาแล้วไม่ใช่มาแถลงข่าวอย่างเดียวนะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมพูดก็จะระวังเพราะผมไม่อยากจะให้พี่อ้อยเสียหายนะครับ
เจตนาที่มาพบตำรวจวันนี้เพื่อ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตำรวจเริ่มไปที่บ้านผมแล้วผมจะบอกว่าโทรมาบอกได้เลย
เขาไปประกบป่ะไม่ให้หนี
นะ ผมจะหนีไปไหนผมอยู่บ้านทุกวัน
มองมุมนั้นไหมได้มองมุมนั้น
ผมอยู่บ้านทุกวันผมไม่ได้หนีไปไหนผมจะหนีไปเพื่ออะไร
เพราะข่าวที่สื่อมวลชนรายงานไปตอนนี้บอก
ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงไงเอางี้
เป็นหมายเรียกหมายจับหมายเรียกหมายจับ
หมอ
อัจฉริยะบอกวันอังคารวันพุธ
ผม เคยโดนหมายจับแล้วผมเคยโดนหมายจับ2 ครั้งแล้วนะครับแล้วที่มาบอกว่าเบียร์รับสารภาพเรื่องอะไรก่อนเขาก็มาให้การเพราะว่าตำรวจไปเอาตัวเข้ามานะและอนาคตนะครับผมบอกให้อยู่ๆไปเอาตัวเข้ามานะตำรวจ
มีประสบการณ์มาแล้ว
3-4 คนแล้วมาบอกมาเชิญนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาบอกเขาไม่ยินยอมมานะ พวกนี้ก็จะโดนด้วยนะครับคดีอ่ะผมบอกให้นะคุณทำหมายไปมันจะเสียเงินสักกี่บาทยังนะทำหมายไปนะให้เขามาให้ปากคำเขาก็มาให้ตามหมายอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าทั้งนูทั้งแซนอ่ะถ้ามีหมายไปเขาก็มานะครับ
เราได้ประสานตำรวจมาก่อนหน้านี้
ไม่ครับ
ยืนยันความ
ไม่ครับอ๋อเคยครับผมเคยประสานมาผมเคยทำหนังสือมาแล้วนะว่า ผมเนี่ย ขอให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยแยกสอบพยานฝ่ายผู้กล่าวหาเพราะผมกลัวว่ามันจะมีการซักซ้อมและการเตรียมกันนะครับแล้วก็ขอให้มีการอัดวิดีโอด้วยอันนี้ผมทำหนังสือขอมาตั้งแต่แรกๆแล้ว นะครับเพราะผมรู้ว่าผมกำลังจะโดนกับอะไรนะตอนนี้ผมโดนสหบาทานะครับแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ต่างๆมาแต่ว่าผมบอกเลยเดี๋ยวผมขอชี้แจงเรื่องพี่อ้อยเสร็จนะครับเรื่องอื่นผมชี้แจงให้ทุกประเด็นแต่วันนี้เอาขอเรื่องสำคัญก่อนนะ
ถามว่าจุดแตกหักที่ทำให้เรา
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ